สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับ มื้อนี้ลุงชวนสิพาลงนานะครับ เฮ็ดนาแบบวิถีโบราณโบราณนะครับ ใช้รถเหยียบพี่น้อง บ้านเขาใช้รถเกี่ยวนะครับ บ้านลุงชวนใช้รถเหยียบนะครับ พี่น้องเคยเฮ็ดบ่นะครับ คันเป็นวัยรุ่นยุค 90 นี่น่าจะเคยเฮ็ดนะครับ นี่นะครับ ใช้ไม้เคาะขี้ เอารถย่ำแล้วก็ค่อยๆ ควักเฟียงออกนะพี่น้อง นี่คือวิธีเฮ็ดนาแบบบ่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับ เอาคนเกี่ยวมาส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วเขาก็มาตากไว้ แล้วก็เขาก็มาใส่ ครับพี่น้อง เคยเห็นวิถีข้าวตีนควายแต่ก่อนบ่ครับ ตอนนี้เป็นข้าวตีนหมานะครับ นี่ครับ กำลังเอา เพราะว่ามันเฮ็ดนาหน่อยนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบวิถีดั้งเดิมนะครับ เอารถย่ำนะครับ แล้วก็เคลียร์เฟียงออก ยังพอมีพื้นฐานของคนโบราณอยู่นะครับ แต่ว่ายังทันสมัยอยู่ ใช้รถไถนะครับ บ่ได้ใช้ตีนควาย แต่ว่ามีหมามาซอยอยู่ครับ
ไปแล้ว
ครับ กะว่ามันเหยียบได้ที่หล่นเบิดแล้วเนาะครับ เฮาก็มาควักๆ เฟียงส่งๆ ส่งๆ ให้เม็ดข้าวลงใต้นะครับ นี่คือวิธีการเอานะครับ ก็สอนลูกไปนำนะครับ สอนลูกไปนำว่า อธิบายไปนำว่ากว่าเขาจะได้ข้าวคนโบราณโบราณที่เลี้ยงเขาใหญ่มาเนี่ยครับ คุณข้าวคุณน้ำมัน กว่าเขาจะได้แต่ละเม็ด บ่คือปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้เฮ็ดพาณิชย์ เจ้าของลุงชวนนี่ คันจ้างรถนี่ ซื้อข้าวกินดีกว่าครับพี่น้อง คันจ้างเขาเฮ็ดเบิดน่ะ ซื้อข้าวกินดีกว่า ง่ายกว่านะครับ เป็นหยังลุงชวนยังอยากเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คือคุณค่านะครับ ของคนโบราณโบราณที่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนี่ย น่าจะรักษาไว้นะครับ พอได้ให้ลูกให้เต้าได้เห็นนะ ได้แล้วก็เป็นกองที่แล้วครับพี่น้อง แล้วก็กรอกใส่ถุงนะครับ โอ้ย แต่ก่อนนี่กรอกบ่เต็มถุงเครียด เดี๋ยวนี้กรอกเต็มถุงเครียดครับ ยกขึ้นรถบ่ไหวนะครับ ได้แล้วก็ไปพี่น้อง เอาไปเมี้ยนนะครับ ฟ้างามยามแลง นี่ครับวิถีลุงชวนบ่ค่อยมีหยังซีเรียสนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่สุดแล้วบ่ได้เซาเมื่อยจักเทื่อพี่น้อง ตื่นขึ้นมาจักก็เฮ็ดหยัง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีแต่กิจกรรมนะครับ ช่วงนี้ก็สุขภาพบ่ดี เสียงก็บ่ม่วนปานใดนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปหน้าจั่งว่ายักษ์เขียวเนาะ ขอบคุณครับ